กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมคะนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะชายขาวตาบีจีนะคะใครอยากจะมีสุขภาพดีนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาการเจ็บคอแล้วก็บรรเทาอาการภูมิแพ้ให้สุขภาพ maintain เอาไว้นะด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะตัวนี้ดูดซึมไวนะคะไม่ทิ้งสารตกค้างดูดซึมได้แบบ 100% นะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เราใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอ1กระปุก290ซื้อ5กระปุกเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะคะสั่งซื้อเลยจ้า 090-089-9996 090-089-9996 นึกถึงสุขภาพดีๆให้นึกถึงกระชายขาวตา BG นะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็มีแชทเชิดหลุดออกมานั้นเหล่าบรรดาเพื่อนๆของเด็กเยาวชนนะคะวัย17 ปีนะคะ เขาบอกว่าให้มาช่วยหน่อยนะคะเพราะบอกว่าสมรักเขาเรียกพ่อใหญ่ใช่ไหม พ่อใหญ่ โอ้โห พ่อใหญ่นี่คือแก่เลยนะคะพ่อใหญ่พาเข้าโรงแรมนะคะความคืบหน้าล่าสุดนะคดีสมรักนะคะเปิดใจถึงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องข่าวตนได้ทราบแล้วและก็ได้ตั้งทนายนะคะเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนเขาก็ไม่ได้บอกว่าข่มขืนนี่ด้วยการ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายด้วยนะคะอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกนะคะไม่มีใครทำเช่นนั้นอย่างแน่นอนล่าสุดนะคะได้มีการเปิดเผยแชทของเด็กสาวเยาวชนเนี่ยนะคะที่สนทนากับเพื่อนขนาดอยู่ในโรงแรมนะคะกับพ่อใหญ่นะคะหรือสมรักนั่นเองนะคะโดยเด็กสาวก็ทักไปหาเพื่อนว่าอยู่ไหนมารับด้วยพร้อมระบุว่าตอนนี้พ่อใหญ่สมรักพามาโรงแรมเขากลัวนะคะนี่แหละค่ะอันนี้ถ้าเป็นของจริงก็เป็นหลักฐานสำคัญนะคะคำว่าเขากลัวเนี่ยแหละค่ะนะคะ มันก็จะเป็นตัวบอกว่าเด็กขัดขืนเพราะเด็กกลัวนะคะ ริวนะฮะ อะไรอะ ฟาวใจเหรอ เขาใจจะขาดแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนลงมาเลย ริวอยู่ตรงไหนนะคะเนี่ยแหละค่ะ แชทนี้ก็จะเป็นหลักฐานอีกอันหนึ่งนะคะถ้าเป็นของจริงนะถ้าเป็นของจริงถ้าเป็นแชทจริงนะคะ วงจรปิดเผยชัดนะคะสมรักพาเด็กเยาวชนอายุ17เข้าโรงแรมหน้าล็อบบี้ขึ้นลิฟต์เข้าห้องนะคะล่าสุดนะคะลุยชนข่าวทางช่อง8ก็เปิดภาพกล้องวงจรปิดของโรงแรมนะคะที่สมรักได้พาเยาวชนเด็กหญิงอายุ17ปีนะคะเข้าโรงแรมนะคะข้อมูลว่าสมรักเนี่ยก็เช็คอินพักเข้าที่โรงแรมเวลา9ธันวาคมเวลาตั้งแต่วันที่9ธันวาคมปี66เวลาประมาณ20นาฬิกาจากนั้นเวลา21นาฬิกาก็ออกจากโรงแรมและประมาณตี 3ของวันที่10ธันวาคมก็กลับมาเข้าโรงแรมก่อนจะเช็คเอาท์ออกไปในเวลา10โมงเช้านะคะ โดยทางโรงแรมก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ผิดปกติไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หลังเกิดเหตุนะคะเรื่องตำรวจมาตรวจสอบห้องพักก็ยังปกติทางโรงแรมไม่รู้เรื่องว่าที่อ้างว่ามีการล่วงละเมิดเพราะทางโรงแรมไม่เห็นนะคะเพราะว่าตอนช่วงตีหนึ่งช่วงประมาณ ช่วงเวลานั้นเวลากลางคืนเนี่ยพนักงานโรงแรมไม่ได้มีใครอยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาอ้างอย่างนั้นนะคะและนอกจากนี้โรงแรมยังเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดว่าสมรักกับเด็กเนี่ยที่หน้าล็อบบี้เนี่ยเขาจูงมือกันนะคะไม่มีการฉุดกระชากลากถูนะคะและไม่ แต่หรือทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดและก็เผยภาพจากกล้องภายในลิฟต์นะสมรักก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น2ทั้งคู่ก็ดูจูงมือกันเดินไปที่ห้องพักนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะ ก็ นะคะด้านสมรักก็เปิดเผยว่าเพิ่มเติมอีกว่าเรื่องอายุตอนอยู่ที่ร้านเนี่ยไม่รู้ว่าเขาอายุ17เพราะว่าเขาตัวใหญ่โดย โดนกลั่นแกล้งหรือบังเอิญก็เป็นไปได้หมดนะเพราะผมเนี่ยไปเที่ยวกินเหล้าปกตินะคะ นะคะ จะรู้ เหนื่อยคราวนี้เหนื่อยเพราะเด็กบอกแล้วว่า17ต่อให้เด็กไม่ขัดขืนเดินจับมือขึ้นไปในโรงแรม ก็ผิด เพราะว่ากฎหมายเขาบอกแล้วว่าสมัครใจหรือไม่สมัครใจผิดหมด นะคะ กฎหมายเขาบอกแล้วนะคะ ด้านน้องชายสมรักยืนยันนะคะไม่เคยบังคับผู้หญิงนะคะวันนี้นักข่าวก็ได้ไปพบกับน้องชายของสมรักษ์คำสิงห์นะคะไปสัมภาษณ์เรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยมาขึ้นรถไปกับสมรักนะคะแล้วก็ท้าให้ไปดูกล้องที่โรงแรมก่อนไปดูคลิปเดี๋ยวเราไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมต้องส่งลูกพี่ผมไงผมมีหน้าที่ดูแลพี่ผม ไอ้เรื่องน้องน่ะก็คือผมไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิด
น้องบอกว่าขอลงกับพี่บาสหรือว่าน้องยังไงพี่วันนั้น
ก็คือลงตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าโรงแรมเลย
น้องได้ถามพี่ไหมว่าพี่ทำไมไม่ไปส่งหนูที่โรงแรม
ไม่พูดแม้แต่นิดเดียวไปดูกล้องได้เลยครับที่โรงแรมว่าน้องเดินตามหลังพี่บาสพี่บาสจะเข้าที่พักแล้วพี่แกง่วงผมก็ง่วงเพราะตอนเช้าผมต้องไปตัดสินบอลที่ตำบลสำราญ8 โมงผม
ลักษณะการเดินเขาเดินไปยังไงกันพี่
เดินตรงมากครับ
จับมือกันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับต่างคนต่างเดินเข้าโรงแรมผมเห็นอย่างนั้นนะก็ไปดูอีกทีว่าในกล้อง มันจะเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าผมลูกผู้ชายพอ ก็คือผมไม่ได้เคยบังคับผู้หญิง ใดๆทั้งสิ้นพวกเราไม่พวกผมเป็นนักกีฬา
ตอนแรก7 ปี
ไม่รู้ตอนที่แกบอกแกโทรมาหาผมบอกว่า ไอ้ก็โทรถามพี่ก็โทรถามน้องว่าน้องอายุเท่าไหร่พอบอกว่า17แกไม่เอาเลยแกก็นอน
เครียดมากที่ตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่าพี่ผมก็เครียดผมก็เครียดว่าเอ้า แล้วจู่ๆเนี่ย พี่ผมไม่ได้ทำอะไรคุณแล้วคุณไปแจ้งความ
เด็กยืนยันว่าบอกตั้งแต่ในผับและสมรักก็ให้สัมภาษณ์เองว่าเด็กบอกแต่ในผับแล้ว นะคะ ขอบคุณช่อง8ด้วยนะคะ แล้วก็ พอไปในห้องก็สมรักก็ยืนยันว่ามีการ ถอดเสื้อกอดกัน จบค่ะเข้าโรงแรมแล้วจบค่ะนะคะ นะคะอ่ะเหนื่อยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะกระชายขาวตาบีจีนะคะคุณผู้ชมค่ะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนนะฮะก็สามารถที่จะทานกระชายขาวตาบีจีของเราได้นะคุณผู้ชมนะฮะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจี1กระปุก290 5กระปุก 1,000 บาทสั่งซื้อได้เลยค่ะ 090-089-9996 090-089-9996 พักเบรกสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ